ครับ สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกันวันอังคารที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับสูตรคู่คี่คี่คู่ ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นที่ทราบผลไปแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมา หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานะครับ ล่างนะครับ ออก สามสอง บน ศูนย์สี่สี่ นะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออนุญาตครับ มาดูงวดสูตรที่ผ่านมานะครับ ที่ให้ไปนะครับ สูตรคู่คี่คี่คู่นะครับ นี่ครับ สูตรคู่คี่คี่คู่ เดี๋ยวมาชี้แจงอธิบายให้ทราบก่อนนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็ครับ ที่ผ่านมานะครับ ล่างนะครับ สูตรคู่คี่คี่คู่ให้ สามสอง หลักสิบ หลักสิบเป็นเลขคี่นะครับ หลักหน่วยเป็นเลขคู่ สรุป สรุปแล้วคี่คู่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ดูนะครับ สลับนะครับ ให้ไม่เข้านะครับ ให้หลักสิบเป็นเลขคู่ แต่หลักสิบมาเป็นเลขคี่ครับ ให้ไม่ถูกเป็น ให้ไม่ถูกนะครับ งวดนี้ผิดนะครับ นะครับ สลับ แต่ถ้าสลับนะครับ น่าจะมีโชคมีชัยนะครับ ก็เป็นงวดที่สองนะครับ ที่เดินไม่ดีนะครับ แต่สามงวดที่ผ่านมาเดินติดกัน เดินดีติดกันมาสามงวด มางวดที่หนึ่งงวดที่สองชุดหลังนี้ไม่เข้านะครับ ผิดพลาดวางฟันธงผิดนะครับ เป็นงวดที่สองครับ ต่อไปเป็นงวดที่สามนะครับ ครับ มาดูกันครับ งวดที่สามนะครับ งวดที่สามนะครับ สองงวดที่ผ่านมา ก็จับให้ไม่ถูกวางให้วางให้ไม่ถูกจับคู่จับคี่ผิดพลาดนะครับ ดูงวดที่สามนะครับ จะวางสูตรถูกไหมครับ ถ้าถูกไม่ถูก ถ้าถูกก็เดินต่อนะครับ ถ้างวดที่สามผิดก็ ถ้าผิดก็งวดนี้ว่าจะหยุดพักซ่อมแซมสูตรสักหน่อยนะครับ ครับ จะผิดทางงวดที่สามวางผิดนะครับ จะขอซ่อมแซมหยุดพักนะครับทำสูตรใหม่นะครับ ครับมาดูกันครับที่เห็นหน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ นะครับ สูตรใหม่นะครับ สูตรวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ สูตรคู่คี่คี่คู่นะครับ งวดนี้นะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ล่างหลักสิบนะครับ วางไว้ที่คู่นะครับ วางไว้ที่คู่ครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ วางไว้เน้นที่คี่จะมีผสมเลขคู่มาด้วยนะครับ จะไม่เน้นที่คี่กับคี่นะครับ งวดนี้จะเน้นที่คู่กับคี่ครับ และคู่กับคู่นะครับ ครับ ครับมาดูกันนะครับ หลักสิบล่างนะครับเน้นไปที่สองกับสี่นะครับวงกลมให้นะครับที่วงกลมให้นะครับส่วนสูงส่วนศูนย์ส่วนหกส่วนแปดนี้ มันเป็นหลักสูตรของเขาเลยครับมันจะมีห้าตัวประกอบกันมานะครับแต่ที่เน้นคือสองกับสี่นะครับ ก็รองหกนะครับถ้าสองไม่มาก็สี่ สี่ไม่มาก็รองสำรองหกนะครับแล้วแต่จะชอบนะครับ เอฟ ซี ชอบสองหลักสิบหรือสี่หลักสิบก็วางไป ตามงบถ้างบน้อยก็ตามที่วางให้นะครับส่วนหลักหลักหน่วยนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยวางไปที่เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนะครับเด่นนะครับหนึ่งกับเจ็ดนะครับ ครับ ครับ ก็ เป็นการชี้แนะนะครับก็ไม่ทราบว่า ตัวเลขจะออกอะไรนะครับ เอาดูเป็นแนวทางนะครับ ส่วนจับคู่ให้นะครับ ก็สอง หนึ่งครับ หลักสิบนะครับหลักสิบ คู่หลักหน่วยคี่นะครับ สอง สาม หลักสิบคู่หลักหน่วยคี่ครับ สอง เจ็ดหลักสิบ คู่หลักหน่วยคี่นะครับ ชุดเน้น ครับ สองหลักสิบเน้นไปที่สามชุดนะครับส่วนสี่ก็สี่ หนึ่งกับสี่ เจ็ดนะครับคู่กับคี่นะครับ ส่วนหกนะครับหลักสิบก็หก เจ็ดตัวเดียวนะครับ ทั้งหมดได้ ทั้งหมดได้หกชุดนะครับหกชุดเด่นนะครับส่วนส่วนตัวที่ไม่ได้วงกลมนะครับเป็นตัวสำรองหรือเป็นตัวกันนะครับเอาไปเอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับไม่ต้องตามก็ได้นะครับก็แต่ เอฟ ซี มีสูตรมีข้อมูลส่วนตัวนะครับไม่ต้องตามนะครับดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเพื่อศึกษานะครับเป็นศาสตร์เลขคณิตชนิดหนึ่งนะครับ ที่เดายากนะครับไม่ทราบว่าจะมาตัวไหนนะครับ <laughs> ครับ นี่ครับหน้าจอนะครับที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ นี่ครับ ครับนะครับ จะมีขออนุญาตครับจะมี สูตรนี้จะเน้นที่คู่กับคี่นะครับจะมีผสม คู่กับคู่นะครับจะมีคู่กับคู่นะครับอย่างเช่นสอง สี่ สอง แปด สี่ แปดเนี่ยนะครับและหก สองครับมีอยู่ประมาณสี่ชุดด้วยกันนะครับคู่กับคู่ครับนอกนั้นจะเป็น คู่กับคี่นะครับเน้นไปที่คู่กับคี่นะครับ ก็สำรองก็คู่กับคู่ ส่วนงวดนี้ คิดว่าคี่กับคี่ไม่น่าจะมา หลักสิบกับหลักหน่วยนะครับ ก็ถ้ามาก็ งวดที่สามก็ถือว่า ให้ผิดก็จะยุตินะครับอย่างที่บอกไปนะครับ ครับ ครับ
ว่างใดยาย
ครับสำหรับ สำหรับชุดนี้นะครับให้เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ
วางใด เบิ่งข่าว
ตาม ตามกำลังทรัพย์ของ เอฟ ซี นะครับจะซื้อหรือไม่ก็ไม่ว่ากันนะครับ
เว้นก็ตากข้าวเมื่อย
หรือดูเพื่อความบันเทิงนะครับคลายเครียด ก็ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับ
รู้แล้วอ๋อ
ก็ล้วงกระเป๋าเจอกระตังนะครับดูกระเป๋าตังตัวเองด้วยนะครับ ก็
ได้หลายกว่าปีที่แล้ว
ก็เล่นตามกำลังของตัวเองนะครับไม่มีใครว่าไม่มีใครห้ามนะครับ
ก็ฉีดฮอร์โมนเข้าไป
ครับ
โอ้
ครับครับ
ยน้ำเป็ด
ขออนุญาตนะครับอ ขออนุญาต ชี้แจง เอฟ ซี นะครับก็เกี่ยวกับ
ๆเออเดี๋ยวเจ้าก็สิไปจัดการนั่นดอก
สายบุญนะครับ เกี่ยวกับสายบุญนะครับที่ได้ร่วมบริจาคปัจจัย
แต่มันมี
กับเอฟ
มันมีแต่เฟืองเข้าใจบ่มีแต่เฟืองหลาย
ซี ที่ร่วม บริจาคปัจจัยทำบุญทอดกฐินสามัคคีกับอาจารย์สนธินะครับระหว่างวันที่แปดถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับ
น้ำมันหลาย
ครับ
น้ำมันหลายก็เป็ด
ใกล้จะถึงแล้วครับอีกไม่กี่วันนะครับก็วันที่แปดเป็นวันตั้ง
มากบัดนี้ก็ ใส่น้ำให้มัน
กองกฐินนะครับจะไปตั้งที่มณฑลที่วัดนะครับ
ขนให้ให้มากองกอง
มณฑลพิธีที่วัดนะครับ
ฉีดยา ยาไอ้
ก็ยอด ส่วนยอดกฐินนะครับ
ฟางน่ะยาย
ตอนนี้ก็เข้าๆก็ตกประมาณ
ให้มันเปื่อย
ห้าพัน กว่านะครับแต่ยังสรุปไม่ได้นะครับ
เขาดีเขาแดง สิเฮ็ดก่อนที่
จะสรุป ได้ก็วันทอดนะครับจะสรุปให้เอฟซี
ก่อนน้ำสินั่นแหมยาย ปุ๋ยไอ้
ที่ร่วมบริจาค จะหลังทอดนะครับหลังทอด
ปุ๋ยอิหยังเนาะ
หลังทอดเสร็จวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับจะ
เขาฟางใส่เป็น มันสิเปื่อย
ชี้แจงให้ เอฟ ซี ทราบนะครับตอนนี้เข้าๆก็ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ
เออให้ให้ตากข้าวอิหยังก่อนว่า
ก็รอ เอฟซี จากต่างจังหวัดนะครับที่ อาจารย์สนธิได้
ส่งข้าวไปให้เพิ่นก็ยังบ่มีส่ง
ขอ จิตศรัทธาจาก
จ่ายค่าส่งเองเด้อ
ท่านเอฟ ซีครับ ก็ยังเดินทางมาไม่ถึงสรุปยังไม่ได้ก็น่าจะ น่าจะพรุ่งนี้นะครับ
แม่นบ่ยายเผื่ออยากกินข้าวใหม่เนาะ
ก็น่าจะรวบรวม รวบรวมครับ
เออ
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ วันที่เก้านะครับเป็นวันทอดนะครับทอดกฐินนะครับกฐินสามัคคี
เออก็สิให้
นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวจะชี้แจงให้ เอฟ ซี ทราบนะครับยอดและ
บ่ให้ปีนี้บ่เห็นบ่เห็น
ยอด และก็จะ
เว้าเอานี่แหละเพิ่นว่า
พร้อมรายชื่อผู้ผู้บริจาคนะครับจะลงคลิปนะครับใน
เอาคุณหลานมึงก็ซื้อ
จะลงคลิป
เออ
คลิป เลขเวียนเกิดนะครับจะลงให้ทราบในวันที่เก้านะครับวันที่เก้าพฤศจิกาพร้อมกับ
มันบ่มีได้มื้อหลานไปอยู่นำมันก็ได้เลี้ยงมัน นู่นนี่นั่น
แจ้งยอดนะครับ ครับ
มื้อใดว่างไปนาไปส่งข้าวนาไปนั่นไปนี่
ก็ท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟซีมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีงามนะครับโชคดีมีชัยล้วงกระเป๋าเจอกระตังครับ ล้วงกระเป๋าเจอสตังตลอดไปนะครับ
เออบ่เขาก็ส่งไปอยู่มันตลอด
ก็พบกันอีกครั้งวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับกับคลิปเลขเวียนเกิดนะครับ
อันนี้ไปตากข้าว สองยายหลาน
ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
สองยาย
ครับสวัสดีครับ
แม่น